สบายดีสบายดีทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Meeto AKHA girl คือแบบห่างหายไปประมาณ2 3 4มื้อเนาะเนื่องจากว่า Meeto ก็มีเวียกหลายแด่เนาะแล้วก็มีอะไรทำไมให้คิดเยอะแยะไปเลยท่านผู้ชมก็เลยว่ายังบ่ทันมีเวลามาอัดคลิปเนาะตอนนี้คือ Meeto ก็มีเวลามาอัดคลิปเนาะตอนนี้ Meeto มาเปิดคลิปอยู่ห้านนางกันดาห้านแปลงรถทุกชนิดท่านผู้ชมก็คือห้านของ AB กำพร้านั่นแหละท่านผู้ชมแล้วก็คนที่จับกล้องให้ Meeto ตอนนี้ก็คือ AB กำพร้านั่นเอง ซึ่งมื้อนี้ Meeto พามาแปลงรถนะจ๊ะ นี่มอเตอร์ไซค์สร้างฝันนะคะท่านผู้ชมเข้ามาเบิ่งคือเนื่องจากว่าอายุของน้องเนาะอายุของน้องก็โดนแล้วก็เลยว่าน้องก็มีแบบมีการเป้เพเนาะอ่อนเพลียอาจจะแห้งหมดแดเนาะหลายๆอย่างก็เลยว่ามาแปลงอันนี้คือได้แปลงมายังเดียวก่อนสู
โซอักได้เปลี่ยนโซอักใหม่
อ๋อ Meeto ก็บ่ฮู้เนาะแต่ว่าให้เขาเฮ็ดเลยสมมาเบิ่งห้านเนาะคือแบบเอิ้นว่ามารีวิวห้านก็ได้เนาะมื้อนี้นะปะ
ประมาณนี้แหละ
เพราะว่า IMB กำพร้าเราอันนั้นเราย้ายห้านจากอยู่เทิงมาอยู่ลุ่มน้ำส้มก็คือย้ายห้านเปลี่ยนห้านเข้ามาเบิ่งทางในก็คือมื้อนี้มาเบิ่งห้านเนาะแล้วก็มาแปลงรถพร้อมน้ำส้มคอนเทนต์มื้อนี้ก็ประมาณนี้เลยเพราะว่าบ่มีหยังถ่ายแล้ว <laughs> เครื่องก็เยอะแยะแอนมากมายขนาดใครอยู่เมืองๆเนาะอยากแปลงรถในราคาถูกแต่ว่าคุณภาพต้องมาห้านนี่เด้อห้านแปลงรถหรือว่าห้านนางกันดาแปลงรถทุกชนิดท่านผู้ชมทางในจะเป็นแนวนี้เข้ามาเบิ่งโอ้มันจะมีเครื่องอะไรรถหลายๆอย่างแนวนี้เนาะรวมๆแล้วเราลงทุนไปเท่าใด IMB
ระดับประมาณ200,000กว่า
ประมาณ200,000กว่าบาทนะจ๊ะท่านผู้ชมในอยู่ตัวหน้าเฮานี่เนาะเครื่องต่างๆนานาถือว่าบ่น้อยเนาะในการลงทุนแต่ว่าอ้ายเฮ็ดมาได้หลายปีแล้วแม่น
แม่นน่ะ หลายปีหลายปี
หลายปีหลายชาติแล้วมื้อนี้มีโปรโมชั่นนะจ๊ะท่านผู้ชมมีโปรโมชั่นด้วยนะคะนั่นก็คือเฮามาแปลงรถเนาะเฮามาแปลงรถแต่ว่าเฮายังได้หยังก็
ได้เสื้อ
อ้าว
แถงเสื้อ
แม่นไผมามอบให้
เสื้อ โอ้ เจ้าของละห้างพู้นแหละ เจ้าของห้าง ไปแล้วไป
ตอนนี้คือกำลังรอท่าให้เจ้าของห้านมามอบเสื้อเนาะเนื่องจากว่า Meeto ได้ยินข่าวว่ามาแปลงเครื่องมาแปลงรถอยู่ห้านนี่คือได้เสื้อท่านผู้ชม Meeto อยากได้เสื้อก็เลยมาเนาะนี่เลยอันนี้จะเป็นเจ้าของห้านเนาะก็คือเอื้อยกันดา
โอ้ นางกันดา
ขนาดท่านผู้ชมติดตาม Meeto น่าจะฮู้เนาะว่าแต่ทีแล้ว Meeto เคยพาเอื้อยดาไปกินตำเนาะแซ่บมันบ่ตำเมืองก็เลยมาตั้งห้านอยู่นี่เลยท่านผู้ชมนี่เสื้อขนาดใครอยากแปลงรถโทรนะจ๊ะนี่คันถ้าช่วงนี้แม่นคนที่มาแปลงรถจะได้หับเสื้อเดี๋ยวนี้ไปนุ่งฟรีๆท่านผู้ชมเสื้อก็
หนึ่งพื้น
หนึ่งผืนเนาะเสื้อก็งามแฮงท่านผู้ชมนี่จะเป็นแนวนี้
แพรดีแพรอ่อน
แพดี จะมีโลโก้ของห้านเนาะจะมีชื่อของห้านโลโก้ของห้านมันแบบนี้คนที่จับเหล็กอยู่เนาะ
<chuckles> แม่นแหละ
ขอบใจเด้อ ไปนุ่งเลยนะคะ
วันนี้
แต่ตอนนี้คือกำลังแปลงรถยังบ่แล้วเทื่อเนาะให้เขาแปลง แล้วก็นางเพิ่นก็ ท่านผู้ชมก็น่าจะฮู้เนาะเส้นทางที่แบบมาแต่เส้นทางแต่บ้าน Meeto มาหาเมืองก็คือเส้นทางบ่ธรรมดาท่านผู้ชมคือ Meeto ได้รีวิวให้เบิ่งแล้วแล้วก็มื้อเช้าก็คือแบบฝนตกเนาะเนื่องจากว่าฝนตกหนักเป็น3อาทิตย์2อาทิตย์แล้ว2-3อาทิตย์แล้วก็เลยว่าเฮ็ดให้เส้นทางเปื้อนแฮงท่านผู้ชมก็เลยว่ามาเบิ่งสภาพของน้องอีตนน้องแฮงท่านผู้ชมเบิ่งดู โอ้โห น่าเอ็นดูน้องมากเลยนะคะ แล้วก็ปฏิเสธบ่ได้ว่านางเพิ่นก็อายุหลายแล้วเนาะ เผลอๆอายุซ้ำกับ Meeto ซ้ำเนาะ <laughs> นางรถจักรคันนี้นะ
ประมาณนั้น
ก็เลยว่าได้ซ่อมนะท่านผู้ชมได้ซ่อม มื้อนี้กำไรสุดท่านผู้ชมอันนี้คือเมนูที่ Meeto บ่เคยกินจักเทื่อเนาะก็คือแจ่วส้มท่านผู้ชมแจ่วส้มแล้วก็อันนี้ผักหยังก็
ผักแหวน
ผักแหวนแม่นแล้วปกติมันจะกินสุกเนาะนี่น่ะก็คือซุปจะเป็นซุปผักเนาะแต่ว่าบ่เคยกินดิบแนวนี้จักเทื่อมื้อนี้คือกำไรเนาะได้อีกเมนูนึงท่านผู้ชม คือแซ่บเนาะรู้สึกส้มๆหน่อยนึง กินดิบแนวนี้บ่เจ็บท้องนี่
บ่
ไม่ปวดท้องนะคะกินได้เด้อ
คนงานแห่งกินแห่งดี
ฮะแฮ่งกินแฮ่งดี ตอนนี้นะท่านผู้ชมเนาะเจ้าของห้านก็ใส่เสื้อของห้านเขาเนาะ คุณพ่อเขาด้วยนะคะท่านผู้ชมทางนู้นนะคะ คุณพ่อเขาด้วยแล้วก็อันนี้คือ เขาเจ้าเนาะแขกแล้วก็คน แปลงรถอ๋อได้เสื้ออันนี้ราคาเท่าใดจึงได้เฮาแปลงรถ หมดราคาเท่าใด
ต่างซุปแสง50,000
150,000แล้วก็เฮาจะได้เสื้อตัวนี้แต่ว่าสำหรับ Meeto เนาะ Meeto เป็น VIP ท่านผู้ชม <laughs> บ่มาแปลงก็ได้เนาะเพราะว่าขอไว้แต่อาทิตย์แล้วๆแล้วเนาะหลังจากที่เราโพสต์ว่าจะมีเสื้อแจกเสื้อ Meeto ก็ขอแล้วเนาะอันนี้จะเป็นเบอร์หยัง
เบอร์ L แม่งอะเบอร์ M เบอร์
M
M น่ะ
M
ฮะ
เบอร์ M
บ่เข้าติต้องเป็นเบอร์ L บ่
เบอร์ M ค่ะ
เบอร์ M เข้าว่าเออ
เดี๋ยวจะลองนุ่งให้เบิ่งเนาะว่าจะออกมางามคือเจ้าของเขาบ่โอ้แก้เสื้อก่อนเด้อท่านผู้ชมบ่เป็นหยังเนาะ แก้เสื้อก่อน
โซหุ่นนิดนึงล่ะวะ โซหุ่นนิดนึงโซหุ่นนิดนึง
อ่า อาหารของเฮาตั้งอยู่ไสคือบ่บอกเลย
ห้างเฮาตั้งอยู่เมืองเนาะเมืองแขวงบ่อแก้วเฮานี่แหละบางละคูเมือง
มื้อนี้คอนเทนต์มื้อนี้บ่มีหยังเนาะคือ Meeto บ่ฮู้จะถ่ายมีหยัง Meeto ก็เลยมาถ่ายมาแปลงรถแล้วก็ได้เสื้อพร้อมท่านผู้ชม อาจจะไร้สาระหน่อยนึงเนาะคันถ้าไผบ่มักก็กดข้ามไปเลยก็ได้เด้อเดี๋ยว Meeto จะลองเสื้อให้เบิ่งเนาะ ก็คือมื้อนี้ก็ อยากได้เสื้อแด่หั้นแหละเนาะแปลงรถนะ
สาเหตุหลักๆแม่นเสื้อแม่นบ่
อันหลักๆคือมาเอาเสื้อ โถ
สวยขึ้นมาเลย
จะเป็นด้วยนี่ท่านผู้ชม
เป็นพิกเตอร์พิกตี้ว่ะเขาว่าพิกตี้ได้เลยมีโต
โอ้ยมันเป็นพิตตี้เสื้อมือหนึ่งเนาะมาเบิ่งรถก่อนว่ารถดีบ่หลังจากที่เฮาใส่เสื้อปุ๊บรถเฮาก็ต้องได้ดีได้คันบ่ซั้นบ่คุ้มค่ากับเขามอบเสื้อให้เฮาเนาะ
อ่า แม่นละแม่นละ
นี่ท่านผู้ชมหลังจากที่เฮาใส่เสื้อปุ๊บรถก็ดีปั๊บเลยเมื่อกี้บ่มีขาแม่นบ่เดี๋ยวนี้มีขาแล้วท่านผู้ชมหยอก
<laughs>
ร้านของเฮาตั้งอยู่เทศบาลเมืองเมิงเนาะแขวงบ่อแก้วท่านผู้ชมคันถ้าไผไกลไปไกลมามาแวะ อุดหนุนหรือว่ามาแวะเปลี่ยน
ใช้บริการ
รถมาใช้บริการนำได้เนาะ มีพนักงานจักคนที่แบบต้อนรับแขก
สองคน
มีสองคนเนาะกับ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้กำลังซอกอยู่เนาะ
เจ้าของร้านไผอยากมาเฮ็ดเวียกก็มาเฮ็ดได้เนาะสำหรับคนที่จบซ่อมแปลงมา
แม่นแหละ
ยังบ่มีเวียกเฮ็ดหั้น หรือว่าโทรตามเบอร์ตัวนี้แหละท่านผู้ชม โทรตามเบอร์ตัวนี้เนาะ เรามาเฮ็ดเวียกได้เด้อเงินเดือนเริ่มต้นเท่าใดก็บอกเงินเดือนเด้อโอ้เขาจะจึงมาเนาะ
เงินเดือนเริ่มต้นก็บ่ช่างว่า เพราะว่าอยู่เขต
แล้วแต่ความสามารถของผู้เกี่ยวเนาะ
แม่นแล้ว
ว่าผู้เกี่ยวหั้นเฮ็ดเวียกได้ดีหลายส่ำใดแล้วก็เจ้าของร้านก็จะเบิ่งตามนั้นแม่นบ่เอ่ยดาวเจ้าของร้านคือกินผักท่านผู้ชม
แม่นละ
ไม่มาคุยกับเราเลยกินผักอยู่ ผักอันนี้
ผักแวง
กินแล้วหุ่นดีคือเจ้าของว่าซั่นผู้ชมเบิ่งเจ้าของหุ่นดีเนาะ คันซั่นก็โดก็จะได้ไปเก็บอยู่นามากินหลายๆเนาะเพราะว่าอยู่นาอยู่หนองโตมีหลายเนาะผักแว่นเนาะจะได้ไปเก็บมาซุปกินต้องกินดิบเท่านั้นบ่จึงเฮ็ดให้ดี ซุปกินสุกกินดิบก็ได้คือกันแต่ว่ามันจะซุปเอานะ
กินได้หมด
วันนี้ดีใจแฮงได้เสื้อแล้วก็รถก็ดีเลยกลับได้เนาะ
เอาให้น้าสร้างลองรถเหมือนกัน โซ่บ่ทันได้ใส่แท้นี่โซ่ อ่า
คือ2-3มื้อ2-3มื้อผ่านมานี่ที่ Meeto บ่ได้อัดคลิปญ้อนว่า Meeto จะมาบอกความลับเนาะ ความลับของ ที่บ่ได้ถ่ายคลิปก็ญ้อนว่า Meeto มีแนวคิดเนาะเนื่องจากว่า Meeto ได้ปลูกยางพาราแม่นบ่ FC ก็จะรู้เนาะอันนั้นแหละปลูกยางพาราซื้อเบี้ยก็แพงท่านผู้ชมแล้วก็ขุดขุมแด่ทั้งถมขุมทั้งอะไรทำไม ปลูกแด่ Meeto ก็จ้างให้เขามาปลูกหมดก็เลยว่าเสียเงินไปค่อนข้างว่าหลายสำหรับ Meeto เนาะแต่ว่าคนอื่นก็อาจจะเป็นเงินน้อยๆเนาะ ก็เลยว่าแบบ มันก็ปลงไม้งามท่านผู้ชม ปลงออกประมาณนี้ล่ะบ่ใบมันน่ะแต่ว่ามีจำพวกคนบ่ดีเนาะเขาเจ้ามาลัก อาจจะบ่โลกสวยเนาะอาจจะเว้าบางคนก็บ่เชื่อเนาะแต่ว่ามันมีอยู่จริงท่านผู้ชมคืนของวันที่23เดือน7 2021ผ่านมาหมาดๆ 2-3 มื้อนี่เนาะไอ้ทรงเนาะเขาเจ้ามาลักเบี้ยของ Meeto ที่ได้ปลูกแล้วก็ปลงไม้งามแล้วหั้นนะก็เลยว่า Meeto ก็กำลังอยู่ในช่วงที่แบบ ซอกเบิ่งว่าแม่นไผเป็นคนมาเอา หรือว่าเป็นไผเป็นคนมาก่อเหตุแนวนี้เนาะ ก็เลยว่ายังบ่มีเวลามาอัดคลิป แต่ว่ามื้อนี้ Meeto มาเฮ็ดเวียกเนาะ ก็เลยว่าถือโอกาสมาหาอ้ายโสง มาเอาเสื้อพร้อม มาแปลงรถพร้อมท่านผู้ชม โอเคเนาะ สำหรับมื้อนี้เนาะ คันถ้าไผมักก็กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ Meeto เด้อ แต่ว่ายังบ่ทันได้ปิดคลิปเทื่อเนาะ เดี๋ยวถามราคาที่ซ่อมก่อนเนาะ จึงมาปิดบาดหนึ่งเนาะ ตอนนี้คือคันถ้าไผมักก็กดไลค์เลยเนาะ กดแชร์เลยเนาะ ตอนนี้คือเฮามาถ้าเบิ่งว่าราคาของการแปลงรถมื้อนี้หมดเท่าใด ตอนนี้คือเคลียร์เช็คบิลก่อนนะคะท่านผู้ชม เรามาเบิ่งว่าราคาเท่าใดเนาะ นี่ราคาวันนี้นะคะ เป็น 550 บาทท่านผู้ชม เขียนเพื่อเอาใจ FC ไทยเนาะ เพราะว่าช่องของ Meeto ส่วนหลายจะเป็นคนไทยเนาะ Meeto ก็เลยว่าให้เขาเขียนเป็นเงินบาทเนาะ เพื่อจะ FC จะเข้าใจง่าย คันถ้าตีเป็นเงินกีบก็เป็น 187,000 กีบท่านผู้ชม แต่ว่า Meeto ชำระเงินทางเบเชียวันเนาะ เดี๋ยวจะโอนให้เขาเจ้าเลยเนาะ โอเคท่านผู้ชม ตอนนี้คือ Meeto ก็ชำระเงินเป็นที่เรียบร้อยเนาะ กดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ Meeto เด้อ สำหรับมื้อนี้ บ๊ายบาย สบายดี บ๊ายบาย บ๊ายบายแม่ บ๊ายบาย